พากันดูดีๆ พระเราชีเรา เมื่อคืนนี้ก็ ญาติโยมพากันมาเวียนเทียนกันเยอะมากมาย สถานที่จอดรถ แน่นไปหมดเลย ต่อไปในวันข้างหน้าก็คงจะ มากขึ้นอีกเยอะ เพราะว่าเป็นแหล่งบุญ แหล่งบุญอยู่ที่ไหนเหล่ามนุษย์เหล่าเทวดาก็ย่อมจะหลั่งไหลมาเป็นธรรมดา พระบรมสารีริกธาตุก็ได้อัญเชิญมา รูปหลวงปู่ใหญ่สร้างองค์แทนพระพุทธองค์ก็ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเหล่าเทวดาอารักขาแล้วก็ มาสิงสถิตทุกอณูขุมขนทุกองค์ทุกรูป ไปที่ไหนก็มีแต่ความร่มรื่นร่มเย็น ญาติโยมพาลูกพาหลานพาพ่อพาแม่มาเที่ยวมาชมมากราบมาไหว้สักการะบูชา คนทั่วไปก็อยู่ในระดับนี้กันแหละ ส่วนที่จะให้เจริญสติเข้าไปรู้เท่าทันการเกิดการดับของจิตของวิญญาณ อันนี้ก็มีน้อย การละกิเลส ให้หมดจดอันนี้ก็มีน้อย อย่างน้อยๆก็ให้อยู่ในกองบุญมีจิตศรัทธาน้อมกายเข้ามาก็ยังดีดีกว่าไม่ได้บุญ บุญระดับสมมุติ ก็ ให้มีความสุขกัน ได้สร้างเข่าพกเข่าห่อติดตามตัวไป ถ้าคนมีอานิสงส์มีบุญบารมี เพียงพอ ก็ไม่ต้องกลับมาเกิดกัน มองเห็นหนทางเดินดับความเกิดของตัววิญญาณ แล้วก็รู้ลักษณะของวิญญาณรู้ความ บริสุทธิ์ของวิญญาณ ใจวิญญาณหรือว่าใจวิญญาณในขันธ์ห้าในกายของเรา การเกิดการก่อตัวเราหยุดเราดับควบคุม แล้วก็ ปล่อยวางให้อภัยทานความคิดที่แทรกเข้ามาที่เราไม่ตั้งใจคิด มันก่อตัวอย่างไร ถ้าความรู้ตัวของเราเร็วไวเราก็จะเห็น ตามทำความเข้าใจให้ได้ทุกเรื่องการละกิเลสต่างๆก็จะตามมาเข้าใจในภาษาธรรมภาษาโลก ถ้าใจของเราว่างใจของเราคลาย เราถึงจะเข้าใจภาษาธรรม ใจของเรา ปราศจากกิเลสหยาบปราศจากกิเลสละเอียด ใจของเราไม่เกิด ใจของเราก็สะอาดบริสุทธิ์ พยายามทำกัน ยิ่งทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำยิ่งพระยิ่งชี การเจริญสติลักษณะของความรู้ตัวที่ต่อเนื่อง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา แต่ปัญญานั้นมีเก่งกันทุกคนปัญญาของโลกของโลกี มีเก่ง ไม่ใช่ว่าไม่ดีก็ดี ดีอยู่ในระดับของสมมุติ ถ้าไม่มีปัญญาโลกเราก็ไม่เข้าใจปัญญาธรรม ก็ต้องอาศัยปัญญาโลก ไปสังเกตไปวิเคราะห์จนรู้จนเห็นใจถึงจะเป็นปัญญาธรรมถ้าการดับการละไม่มี ใจก็ไม่นิ่ง เราท่านถึงให้เจริญสติจากน้อยๆไปหามากๆจน รู้ลักษณะของสติที่แท้จริงความรู้ตัวที่แท้จริงแล้วก็รู้ให้ต่อเนื่องรู้ตัวแล้วก็รู้ใจ รู้ลักษณะของใจ ค่อยฝึกค่อยทำกันความอยากเล็กๆน้อยๆก็อย่าให้เกิดขึ้นที่ใจ อยากมีอยากเป็นอยากไปอยากมาไม่อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากไปไม่อยากมา ความทะเยอทะยานอยาก มันสลับซับซ้อนอยู่ในกายของเรานี่แหละ ไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกสลับซับซ้อนอยู่ในกายของเรา ถ้าเราแจ้งไม่ออกบอกไม่ถูก มันก็รวมกันไปหมดทั้งที่ใจเป็นบุญ ใจอยากจะรู้ธรรมใจแสวงหาธรรมการแสวงหาการเกิดของใจเขาปิดกั้นตัวของเขาหมดเลย เราต้องสร้างความรู้ตัวเขาไปหยุดเขาไประงับยับยั้งเขาไปหาเหตุหาผลมันพร่ำสอนใจความรู้ตัวของเราก็จะกลายเป็นสติแล้วก็มหาสติ รู้รอบแล้วก็กลายเป็นปัญญาจากปัญญาก็เป็นมหาปัญญาจนไม่ได้สร้าง จนเป็นธรรมชาติหมดทั้งสติทั้งปัญญา ความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสถานที่ที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน การดูแลน้ำ อย่าไปเปิดทิ้ง บางทีก็เห็นไปเปิดทิ้งจุดโน้นบ้างจุดนี้บ้างฟืนไฟ พัดลมต่างๆอย่าไปเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้อย่าไปเปิดทิ้งเอาไว้ รู้จักประหยัดมัธยัสถ์ ใช้ให้เกิดประโยชน์ ขยะก็เหมือนกัน ทีนี้ขยะก็ต่อไปบ่อขยะก็เต็มหมดก็จะได้ให้มาทิ้ง ทางฝั่งด้านตะวันตกที่หลวงพ่อทำที่เก็บเอาไว้ เขาบอกแยกขยะด้วยขยะขายขยะทิ้ง เป็นล็อกๆเป็นช่องๆ จะได้เกิดประโยชน์ ความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นแหละคือข้อวัด ภายในภายนอกภายนอกก็เป็นระเบียบ ภายในก็จัดระบบระเบียบของความคิดของอารมณ์ก่อนที่จะพูดก่อนที่จะคิด อะไรเป็นกุศลหรือว่าอะไรเป็นอกุศล มันพร่ำสอนตนเองตัวเองอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าจะไปเที่ยวปฏิบัติที่โน่นปฏิบัติที่นี่กิเลสไม่ละมันก็เหมือนเดิม กิเลสหยาบกิเลสละเอียด เราต้องเจริญสติเข้าไปพิจารณาไปแก้ไขตัวเราเอง อยู่ตลอดเวลาอยู่คนเดียวก็เป็นวัดอยู่หลายคนก็เป็นวัดถ้าเราเข้าใจ ไม่ใช่ว่าจะไปอยู่ที่โน่นไปอยู่ที่นี่เราจะรู้ธรรมถ้าการทำความเข้าใจไม่มีการวิเคราะห์ไม่มี การละกิเลสไม่มีการเจริญสติไม่มี การสร้างตบะบารมีความเสียสละไม่มีมันก็ยากที่จะปล่อยที่จะวางได้ ยิ่งอยู่ด้วยกันหลายคนหลายท่านก็ยิ่งพยายาม เพิ่มความขยันหมั่นเพียรเพิ่มความรับผิดชอบเพิ่มความเสียสละ ให้อภัยซึ่งกันและกันมองโลกในทางที่ดี ไม่ใช่ไปอคติคนโน้นไปอคติคนนี้เพ่งโทษคนโน้นเพ่งโทษคนนี้ อันนั้นมันเป็นวิสัยของคนโง่ที่ไปเที่ยวอคติคนอื่น แต่เที่ยวเพ่งโทษคนอื่นเรามาแก้ไขตัวเรา ปรับปรุงตัวเรา แม้แต่วาจา คนทั่วไปเพียงแค่วาจาก็ยังไม่รู้จักควบคุมไม่รู้จักรักษา แล้วก็ใจแล้วก็อาการของใจแล้วก็ความคิดอีกลึกลงไปอีก จะรักษาได้ยังไง จะเข้าถึงธรรมได้ยังไง เพียงแค่วาจาก็ยังไม่รู้จักจัดการกับตัวเอง กายสมมุติกริยากายสมมุติก็ยังไม่รู้จักควบคุม ตัวใจมันเกิดตัววิญญาณในกายของเราในขันธ์ห้าของเรามันเกิดอยู่ตลอด ก็ยังไม่เห็น ความคิดที่แทรกเข้ามาอีกก็ยังรู้ไม่เท่าทัน เพียงแค่การเจริญสติให้ต่อเนื่อง ก็ยังไม่สนใจ นี่ตั้งแต่จะเอาปัญญาของโลกียะปัญญาของโลกเข้าไปคิดไปพิจารณามีแต่ปิดกั้นตัวเองหมด ทั้งที่ใจก็เป็นบุญอยู่นั่นแหละ เราก็ต้องพยายามมันไม่เหลือวิสัยอะไรที่จะเป็นประโยชน์เราก็รีบทำ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน อยู่ที่บ้านที่วัดอยู่ที่ทำการทำงาน ไม่เห็นแก่ตัว เราพยายามเอา พระเราก็ยิ่งพยายามเพิ่มความเพียรมีอะไรก็ช่วยกัน อยู่ที่นี่ก็เหมือนกับบ้านหลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่ เราเคยสร้างบุญสร้างอานิสงส์มาร่วมกันนั่นแหละถึงได้มาอยู่ร่วมกัน ถ้าไม่เคยสร้างบุญสร้างอานิสงส์ร่วมกันมาก่อนก็คงจะไม่ได้มาอยู่ร่วมกัน มาอยู่ร่วมกันแล้วก็พยายามสร้างบุญให้มีให้เกิดขึ้น ให้สูงส่งขึ้นไปไม่ใช่ว่ามาทำลาย เรามาสร้างมาทำมายังประโยชน์ ให้เกิดขึ้น มันก็จะถึงจุดหมายปลายทางได้เร็วได้ไวก็ต้องพยายามกันเอาตั้งใจและพรกัน ขอญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกัน เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ยังขาดการทำความชำนาญขาดการทำความเคยชิน พอเวลาจะตั้งสติสร้างความรู้ตัวกายก็อึดอัด ใจก็อึดอัด สมองก็ตึงนี่แหละ เขาเรียกว่าฝืนธรรมชาติเพียงแค่เรามาสร้างความรู้สึกรับรู้ว่าลมวิ่งเข้ากระทบปลายจมูกเป็นอย่างนี้ ลมวิ่งออกกระทบปลายจมูกเป็นอย่างนี้ ฝึกบ่อยๆทำความเข้าใจบ่อยๆก็จะเข้าร่องของธรรมชาติของการหายใจ ช่วงใหม่ๆนี่ก็อึดอัดหมดนั่นแหละบางทีก็ กายของเราก็แสดงอาการอย่างโน้นบ้างอย่างนี้บ้างบางทีก็คันยุกคันยิกบางทีก็หายใจอึดหายใจอัด เพราะว่า เราปล่อยเลยมานานปล่อยเลยตามเลยมานาน มาฝึกกายทำกายให้สงบระงับ ทีนี้ก็สร้างความรู้ตัวความรู้ตัวไม่ชัดเจนแล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆความคิดที่เกิดจากตัวใจมันส่งออกไปภายนอก เราก็ตุ้นความรู้สึกอยู่ที่การหายใจใจก็จะกลับมาอยู่กับลมหายใจไม่ใช่ว่าเอาใจไปกำหนดเลย เอาตัวใจไปกำหนดนี่แน่นหน้าอกก็แน่น อึดอัดทันทีเราพยายามกระตุ้นความรู้ตัวให้มันชัดเจนแล้วก็ให้ ยาวๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจให้เป็นธรรมชาติความรู้ตัวพังเผลอเริ่มใหม่ความรู้ตัวพังเผลอเริ่มใหม่ ใจก็จะกลับมาอยู่กับลมหายใจไม่ใช่ว่ากลับมาอยู่ได้ครั้งหนึ่งครั้งเดียวแล้วปล่อยเลย ไปอีกเราก็พยายามหยุดอีกไปอีกเราก็พยายามหยุดอีกจะฉุดกันไปฉุดกันมาฉุดกันไปฉุดกันมา กำลังฝ่ายในมันจะเยอะ ใจเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกันเพราะว่าเขาเคยคิดเคยเที่ยวเขาหลงมาตั้งนาน เขาหลงเกิดเพียงแค่การเกิดการปรุงแต่งนั้นก็หลงแล้ว แล้วก็มา ผสมด้วยความทะเยอทะยานอยากอีก แล้วก็เข้าไปร่วมไปรวมกับสิ่งต่างๆอีกเขาเรียกว่าไปเสวยไปยินดียินร้าย ลึกๆก็ยินดียินร้ายในขันธ์ห้าของตัวเอง ในสติปัญญาทางโลกเราก็มองว่าเป็นของเราเป็นตัวตนของเรา แต่ในหลักธรรมแล้วท่านให้เจริญสติตัวที่หลวงพ่อบอกนี่แหละให้รู้ให้ต่อเนื่อง แล้วก็รู้เห็นใจ แล้วก็แจงออกไปอีกอาการของความคิดมันเป็นเรื่องอะไรอีกในขันธ์ห้าของเรา ท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในอารมณ์รอบรู้ในร่างกายอัตตาตัวตนว่าเขาทำหน้าที่อย่างไร แล้วก็รอบรู้ในโลกธรรมแปดลาภยศสรรเสริญสุขทุกข์นินทาเสื่อมลาภเสื่อมยศ ทำอย่างไรเราถึงจะยังสมมุติ ให้เกิดประโยชน์เราก็พอได้รับอานิสงส์ในการกระทำของเราแต่คนทั่วไปในเมารวมกันไปหมดว่าผิดก็ผิดถูกก็ถูกอยู่ในระดับของสมมุติ ใจยังเกิดใจยังหลงอยู่พูดง่ายแต่การศึกษาต้องเป็นคนขยันหมั่นเพียรเป็นคนขัดเกลากิเลสออกจากจิตจากใจ พระพุทธองค์ท่านชี้ลงที่เหตุการเกิดของสมมุติเหตุการเกิดของตัวจิตตัววิญญาณตัววิมุตติ ให้รู้ให้เห็นให้ทำความเข้าใจหมดความสงสัยกำลังสติปัญญามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนเป็นมหาสติมหาปัญญา สติปัญญาสมาธิธรรมเขาก็จะรักษาเราเอง ช่วงใหม่ๆเราต้องสร้างให้มีให้เกิดขึ้น ความอยากไม่แต่นิดเดียวไม่แต่การเกิดของตัวใจนิดเดียวนั้นเขาก่อตัวอย่างไรเราดับ นั่นก็จะถึงตัวตนของเขา ส่วนมากก็จะไปวิ่งตามตั้งแต่เงาของเขาตลอดเวลาเขาปิดบังอำพรางตัวเองทั้งขันธ์ห้าก็มาปิดกิเลสหยาบกิเลสละเอียดก็มาปิดกายเนื้อก็มาปิด บุคคลที่มีบุญย่อมจะเข้าใจย่อมจะเห็น แล้วก็ทำความเข้าใจมองเห็นหนทางเดินของตัวเราเอง ว่าเราจะได้กลับมาเกิดมากลับมาเกิดกันสมมุติเรามีความอนุเคราะห์ช่วยเหลือกันได้ แต่ทางการชำระสสางกิเลสก็ ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนโน้นคนนี้ แนวทางเราไม่เข้าใจแนวทางแนวทางนั้นพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบ เอามาเปิดเผยให้สัตว์โลกได้เดินตามแล้วพวกเราจะเดินหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพวกเราเองนะ เอาละวันนี้ก็เจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันเอา